เจ้าหน้าที่ดับเพลิงและชาวบ้านช่วยกันดับไฟที่ลุกไหม้บริเวณบ้านเลขที่ 11 ถนนอินทรคีรีตำบลแม่สอด อำเภอแม่สอดจังหวัดตากหลังเกิดไฟไหม้บริเวณห้องโถงบ้าน ใช้เวลาประมาณ 30 นาทีจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ จากการตรวจสอบก่อนเกิดเหตุได้เกิดฟ้าร้อง ต่อมาก็ได้ยินเสียงดังสนั่นไปทั่ว ก่อนที่จะมีไฟลุกไหม้บ้านหลังดังกล่าวทำให้ชาวบ้านนั้นแตกตื่น ซึ่งก็พบว่าฟ้าผ่าสายไฟบริเวณบ้าน จนเกิดไฟลุกไหม้ขึ้น อย่างไรก็ตามนะคะ ต้องรอให้เจ้าหน้าที่ยืนยันอีกครั้ง ส่วนที่จังหวัดเพชรบูรณ์หน่วยงานที่เกี่ยวข้องให้การช่วยเหลือชาวบ้านในตำบลวังโป่งอำเภอวังโป่ง หลังเกิดฟ้าผ่าบ้านเรือนเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคมที่ผ่านมาทำให้ไฟไหม้บ้านเสียหายทั้งหลัง ซึ่งขณะเกิดเหตุก็มีสมาชิกในบ้าน 3 คน ออกไปทำงานรับจ้าง จึงไม่มีใครเป็นอันตรายค่ะ ด้านนายบุญชูหอมชื่นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์ก็ยืนยันว่าได้ยินเสียงฟ้าผ่าก่อนที่จะเห็นควันไฟลอยขึ้นมาจากบ้านหลังดังกล่าว ทางด้านศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคเหนือรายงานว่าระยะนี้ภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงจึงขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง และลมกระโชกแรงในระยะนี้ด้วยค่ะ